สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง ตอนนี้นะคะที่ถ่ายก็คือยังไม่มีช่องค่ะ แต่ว่าเพิ่งกลับมาจากการไป Impact เมืองทองนะคะ ของวันสอบ Triamudom นะคะ วันสอบจริงนะคะ ก็คืออยากที่จะออกมาทำคลิปให้ทุกคนดูถึงวันสอบจริงเลยว่าเป็นยังไง ก็เลยยังไม่มีชื่อช่องนะคะ ถ้ามีเมื่อไหร่นะคะ จะรีบบอกทันทีนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปแรกนะคะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็안녕하세요เด็กๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ พี่ชื่อวิกกี้นะคะ ก็ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นปีที่หนึ่งคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ จบจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ รุ่นที่เท่าไหร่ดีนะหน้าแบบนี้ <laughs> รุ่นที่ เจ็ดสิบแปด ค่ะ ก็ประสบการณ์ต่างๆ ที่เคยทำในโรงเรียนเตรียมหรือว่าเรื่องเล่านะคะ ที่อยากจะมาเล่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือว่าเรื่องที่อาจจะไม่น่าจำเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปถัดไปหรือว่าถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยมีคลิปที่แบบอยากให้พี่ทำนะคะ ก็เดี๋ยวจะจัดให้หมดเลยค่ะ หรือว่าถ้าน้องคนไหนเนี่ยสนใจหนังสือนะคะ อยากให้พี่รีวิวมหากาพย์นะคะ บนหัวพี่ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวจะสามารถรีวิวให้ได้ในคลิปถัดไปอีกเหมือนกัน แต่สำหรับวันนี้นะคะ ก็คือจะมารีวิวเกี่ยวกับวันสอบนะคะ ตั้งแต่เช้าตรู่เลยตั้งแต่เอารถไปจอดเลยหรือว่าก่อนหน้านั้นเอาก่อนหน้านั้นเกริ่นๆละกันว่าตื่นกี่โมงอะไรไง จนไปถึง ตอนกลับบ้านเลยละกัน ว่ากลับกี่โมงรถติดไหม ฝ่าฟันอะไรมาบ้าง อืม เดี๋ยวต้องติดตาม อ่ะ มาเริ่มกัน step แรก step แรกใช่ไหมคะ ก็คือตื่นนอนเริ่มต้นเช้าวันใหม่สดใสฮูเรก็ <laughs> เป็นอะไร แล้วก็ตื่นประมาณตีห้าตีห้าครึ่งใช่ไหมคะ ก็ เช้ามากนะ เอาจริงไก่ยังไม่ขัน คือแต่เราก็ต้องตื่นเราต้องสู้ต่อไปใช่ไหมคะตีห้าตีห้าครึ่งเสร็จปุ๊บก็ออกจากบ้านประมาณหกโมงนิดๆเนาะ แล้วก็ถึง Impact เมืองทองประมาณหกโมงสี่สิบหกโมงครึ่งอะประมาณเนี้ย แต่คือเนาะพอลงจากทางด่วนปุ๊บพี่ก็จำได้เลยว่ามันก็จะค่อยว่ารถก็จะไหลๆไปตามทางไปตามทางเรื่อยๆ คือสุดท้ายแล้วก็จะมาเจอลานจอดรถเอง แต่ว่ามันก็จะมีกลุ่มนะคะที่เช้ากว่าพี่อีก เช้าไปไหนอะพี่ก็ว่าพี่เช้านะ คือกลุ่มที่เช้าอะก็คืออาจจะได้จอดบนตึก แต่คือพอหลังจากนั้นปุ๊บพวกที่มา สายน้อยกว่า ไม่อยากใช้คำว่าสายเลยเพราะก็ออกเช้าเหมือนกันนั่นแหละค่ะพวกที่มาทีหลังก็คือได้ไปจอดตามแบบว่าอาจจะเป็นตามลานจอดรถที่แบบว่าไกลออกไปหน่อยหรือว่าต้องขับรถออกไปไกลหน่อยก็ได้จอดเหมือนกันแต่ก็พี่ก็แนะนำนะคะว่าถ้าสมมติคนน้องคนไหนเนี่ยที่แบบว่าตื่นเต้นเนี่ยเป็นคนไซส์อะไรเงี้ยก็คือมาก่อนดีกว่าจะได้แบบว่าชินกับสถานที่แต่ว่าก็ไม่ต้องมาแต่เช้ามากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหนื่อยเนาะก็กะกะเอานะคะอ่ะก็ทีนี้นะคะพี่ก็มาจอดรถอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บพี่ก็ให้น้องนั่งอ่านหนังสือก่อนนะคะก็อ่านไปเรื่อยๆทบทวนนู่นนี่นั่นจนถึงแปดโมงใช่ไหมคะเพราะว่าเก้าโมงเนี่ยเริ่มสอบพี่ก็คิดว่าเฮ้ยหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเวลายังไงก็เหลือเฟือชิลแบบว่าไม่ต้องเออเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องล้นมากนะคะเผื่อเวลาแล้วเข้าห้องน้ำเผื่อเวลาแบบว่าไม่ต้องรีบกุลีกุจออะไรแบบนั้นแต่ปรากฏว่าการเผื่อเวลาหนึ่งชั่วโมงของพี่ให้น้องนะคะคือยังไม่ทันเลยค่ะเกือบไม่ทันนะคะคือได้เข้าห้องสอบนะตอนนั้นอะแปดโมงห้าสิบแล้วอะคือความจริงอะตอนที่พี่สอบอะแปดโมงครึ่งหรือว่าแปดโมงยี่สิบอะไรเงี้ยพี่นั่งอยู่ที่ห้องสอบแล้วนะพี่ standby แบบว่าเตรียมนู่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วแต่ปรากฏว่าปีเนี้ยแปดโมงห้าสิบอะยังไม่ได้เข้าห้องสอบเลยเพิ่งได้เข้าห้องสอบเองแล้วก็พี่เห็นนะเก้าโมงสอง เก้าโมงสามอะยังมีเด็กวิ่งอยู่เลยอะมันคือเดี๋ยวอ่ะลองฟังแล้วกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้แล้วก็ลองไปฟังดูด้วยนะเผื่อจะเป็นประสบการณ์นะคะให้น้องๆเนี่ยเตรียมตัวเนาะในปีถัดไปก็ พี่ออกจากรถแปดโมงเดินไปถึงตึกเนี่ยที่เด็กๆเขากำลังเข้าสอบเนี่ยประมาณแปดโมงสิบประมาณนี้แล้วพี่ก็เห็นท้ายแถวเนาะก็ให้น้องไปต่อแล้วพี่ก็เดินมาต้นแถวเพื่อที่จะเช็คว่าอันนี้ถูกหรือเปล่าก็ปรากฏได้ยินแม่คุยขึ้นมาก่อนเอ่อคุณแม่ๆนะคะ เหล่าบรรดาแม่ๆว่าเนี่ย เด็กที่อยู่สายศิลป์เนี่ยที่ไปต่อสายวิทย์ฝั่งนู้นน่ะต้องวิ่งมาฝั่งนี้เพื่อมาต่อใหม่เพราะว่าฝั่งนู้นเป็นของฝั่งวิทย์อ๋อพี่ก็อ๋ออันนี้ฝั่งศิลป์แน่เลยแต่ก็โอเคไม่เป็นไรก็ต่อผิดก็เดี๋ยวไปต่อใหม่เพราะว่าก็เพิ่งมาต่อได้แป๊บเดียวก็ยังมีเวลา แต่ก็คือในใจก็เริ่มเฮ้ยมันไม่ได้แล้วนะแต่ว่าก็ยังไม่แสดงอะไรออกไปเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะตื่นเต้นใช่ไหมคะก็เลย โทรหาน้องบอกว่าเนี่ยเออมา เดินมาแล้วเสร็จแล้วทีนี้พี่ก็อ้อมไปฝั่งอ้อม เข้าไปข้างใต้โรงจอดรถนะคะคือพอแถวอะท้ายแถวของฝั่งเด็กศิลป์ใช่ไหมคะเดินออกมาเดินมาเรื่อยๆก็คือเข้าไปในโรงจอดรถแล้วก็เลี้ยวตามทางมาเรื่อยๆก็จะเจอปลายแถวของเด็กที่สอบสายวิทย์คณิตเนาะ
ใต้โดมขาวนะคะก็คือเด็กสายศิลป์แล้วก็เดินมาเรื่อยๆตรงลานจอดรถก็จะเจอปลายแถวของเด็กวิทย์ค่ะ
คือ ตอนนี้เห็นภาพไหมว่าฝั่งเด็กศิลป์กับฝั่งเด็กวิทย์เนี่ยคืออยู่คนละฝั่งกันเนาะแล้วก็พี่ก็ให้น้องเนี่ยมาต่อท้ายแถวของเด็กวิทย์อืมทีนี้พี่ก็ถามเจ้าหน้าที่อะไรที่ยืนอยู่ตรงนั้นเรียบร้อยแล้วปลายแถวว่าอันนี้ของฮอลล์นี้ถูกไหมกลุ่มส่วนนี้แถวนี้อะไรแบบนี้คือมันแบ่งเยอะมากเลยนะแล้วก็ถูกต้องก็คือต่อไปแต่ปรากฏว่ายืนไปประมาณพี่ไม่แน่ใจว่ากี่นาทีแต่ว่าคือมันก็ค่อนข้างที่จะนานที่แถวมันยังไม่ขยับสักทีพี่ก็เลยเดินไปดูหัวแถวค่ะก็ เจอน้องๆนะคะจำนวนหมู่มาก ก็ค่อนข้างมากค่ะที่กำลังต่อแถวเข้าไปในตึกทุกคนก็แบบเหมือนเริ่มร้อนรนแล้วเพราะว่าเอาตรงเวลาตอนนั้นก็ประมาณ แปดโมง แปดโมงยี่สิบห้า แปดโมงเกือบครึ่งแล้วอะคือจำพี่จำได้ไงว่าปีพี่อะคือตอนเข้าไปนั่งห้องสอบนี่คือเข้าไปนั่งประมาณแปดโมงยี่สิบ แปดโมงครึ่งอะไรเนี่ยคือตอนแปดโมงนิดๆนี่ก็คือเริ่มทยอยเข้าตึกกันไปแล้วนะแต่ปีนี้คือยังแบบว่ายังอยู่กันอยู่เลยอะมันคือควรจะเข้าไปได้แล้วเด็กก็แบบว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้เข้าชะเง้อชะเง้อกันอย่างเงี้ยพี่ก็เลย เซาะแซะเซาะแซะเข้าไปดู ต้นแถวปรากฏว่าคือก็มีเจ้าหน้าที่กำลังตรวจอุณหภูมิที่วัดเชื้อโคโรนาเนาะวัดไข้อะไรแบบเนี้ยก็ติดสติกเกอร์ให้สำหรับคนที่ตรวจแล้วกินเวลานานมากก็คือเจ้าหน้าที่ พี่คิดว่านะอาจจะมีจำนวนไม่เพียงพอและวิธีการระบบก็น่าจะยังไม่ดีพอทำให้แบบว่าเด็กๆเนี่ยเด็ก แปดพัน กว่าคนหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจที่สมัครเข้าสายวิทย์คณิตเนี่ยก็คือแปดโมงสี่สิบอะแถวถึงเริ่มขยับพี่มาประมาณแปดโมงยี่สิบ ยี่สิบห้าใช่ไหมแล้วมันค้างนานมากสี่สิบก็ค่อยขยับค่อยขยับนี่ไม่ได้หมายความว่าขยับเดินปรื๊ดถึงนะค่อยค่อยค่อยขยับอย่างนี้เลยนั่นแหละก็ขยับเข้าไปใช่ไหมคะก็อยู่ประมาณกลางๆและเกือบได้เข้าแล้วก็ยังไม่ถือว่าได้เกือบนะก็คือมันก็ค่อนข้างห่างแต่ว่ามันก็ไม่ได้ท้ายเหมือนตอนที่เพิ่งเข้ามาต่อก็อยู่ประมาณกลางๆหลังจากนั้นปุ๊บ ก็ยังตรวจตรวจตรวจกันอยู่ คือก็เริ่มมีบางคนที่แบบเฮ้ยมันไม่ทันแล้ว หรือว่ามีผู้ปกครองหรือว่ามีเด็กอะไรนี้พี่ไม่ได้อยู่เหตุการณ์ตรงนั้น แต่สุดท้ายเขาก็คือไม่ต้องตรวจแล้ว ทุกคนก็ตะโกนว่าไม่ต้องตรวจแล้วไม่ต้องตรวจแล้วเข้าได้เลยเข้าได้เลย เพราะมันไม่ทันแล้วแปดโมงสี่สิบเจ็ดแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เดินเข้าไปในตึกยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย เด็กทุกคนก็รีบวิ่งกูเรากูลีกูจอกันเข้าไปแบบว่าโอ้โหวิ่งเข้าไปสุดๆวิ่งสู้ฟัดมากพี่ก็แบบเฮ้ยทำไงดีตื่นเต้นแทนคือมันไม่ควรจะมีเหตุการณ์ที่แบบเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนว่าเราก็มาเตรียมตัวแล้วแต่ว่า ยังไงก็ต้องรีบอยู่ดีประมาณนี้นะคะสำหรับ part ก่อนเข้าห้องสอบพี่ก็เลยได้ไปวิเคราะห์ได้ไปคิดข้อควรระวังมาแล้วก็สังเกตมาเผื่อว่าน้องๆรุ่นถัดๆไปเนี่ยที่กำลังจะเตรียมตัวสอบเข้าเนี่ยได้นำไป adapt ไปประยุกต์ใช้ก็ลองฟังดูนะสำหรับข้อแรกเนี่ยที่พี่คิดก็คือน้องๆคนไหนที่มาคนเดียวไม่ได้มีผู้พ่อแม่ผู้ปกครองผู้ดูแลคนรู้จักมาด้วยเนี่ยแล้วมีกระเป๋าสัมภาระเนี่ย คือเวลาเข้าตึกสอบเขาจะไม่ให้เอากระเป๋ากับมือถือเข้านะคะเขาจะไม่ให้เอาเข้าเขาจะให้เอาเข้าได้แค่บัตรประชาชนดินสอยางลบหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยว Triamudom เขาจะโพสต์ไว้ในเว็บนะแล้วน้องๆต้องติดตามเอานะแล้วน้องคนไหนที่มาคนเดียวแล้วมีกระเป๋าเนี่ยน้องๆต้องเข้าคิวเพื่อที่จะไปฝากกระเป๋ากับพี่เจ้าหน้าที่พอคิวกระเป๋าเสร็จปุ๊บน้องก็ต้องเข้าคิวเพื่อตรวจวัดไข้พอได้สติกเกอร์แล้วถึงจะได้เข้าฮอลสองคิวเนี่ยคือคนละแถวกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเผื่อเวลาดีๆโอเคข้อแรกก็ประมาณนี้พี่ถ่ายวิดีโอมาให้ดูแล้วเดี๋ยวลองดูกันว่า เวลาคิวต่อแถวเนี่ยประมาณไหนแล้วก็ข้างๆคือคิวที่กำลังรอเข้า หอ อ่ะพอเห็นภาพแล้วเนาะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับข้อแรกแต่ว่า มันก็จะมีเคสหนึ่งที่ เป็นเด็กกลุ่มแถวหลังๆที่พี่บอกว่าเขาอะ สุดท้ายแล้วก็คือไม่ต้องตรวจวัดไข้น้องๆกลุ่มหลังแถวหลังก็คือที่เกือบเข้าห้องสอบไม่ทันเกือบสายอะก็คือมาทั้งกระเป๋าแล้วก็คือสุดท้ายก็วิ่งไปทั้งกระเป๋าไปไว้หน้าตึกสุดท้ายก็คือเขาเหมือนจะอนุโลมให้เพราะว่ามันไม่ทันแล้วจริงๆก็คือรีบวิ่งกูเรากูลีกูจอเข้าไปวางกระเป๋าไว้หน้าตึกกันเป็นกลุ่มๆเนาะก็ประมาณนี้ส่วนข้อสองนะคะ อ้างอิงมาจากข้อแรกเนาะอันนี้สำหรับเด็กที่มีพ่อแม่ผู้ปกครองคนรู้จักมาด้วยเนาะก็ ไม่ได้เอามือถือเข้าเพราะฉะนั้นตอนสอบออกมาเสร็จปุ๊บถ้าเราไม่นัดจุดนัดพบกันดีๆเนี่ยก็คือจะทำให้เสียเวลาได้นะอาจจะแบบภาวะพะวงว่าเฮ้ยอยู่ไหนหาไม่เจอแบบว่าเป็นห่วงอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นข้อสองก็คือนัดจุดนัดพบกันก่อนเนาะว่าจะยังไงหรือว่าจะแยกย้ายกันไปทำธุระเลยอะไรยังไงประมาณนี้นะคะส่วนข้อสามก็คือ เรื่องบัตรประชาชนเช็คให้ดีชื่อนามสกุลเนี่ยเคยเปลี่ยนชื่อมาก่อนไหมแล้วพาสปอร์ตเนี่ยถ้าเราเอามาเราต้องไปขอใบอนุญาตจากกองกลางนะอะไรประมาณนี้ต้องเช็คในเว็บไซต์ให้ดีส่วนข้อสี่เป็นข้อที่พี่ อยากแนะนำให้พาคนรู้จักหรือว่าพ่อพ่อแม่ผู้ปกครองมาด้วยสักคนก็คือยังดี เพราะเหตุการณ์วันเนี้ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็คือ พี่อยากไปต้นแถวมา น้องพี่อะอยู่ปลายแถวต่อแถวใช่ไหมพี่อยู่ต้นแถวเนี่ยพี่เห็นเอ้ยพี่ได้ยินว่าเขาบอกว่าคนไหนที่ตรวจวัดไข้แล้วเนี่ยมีสติกเกอร์แล้วตรวจวัดไข้แล้วไม่ต้องต่อคิวแล้วนะวิ่งเข้าไปในฮอลล์ได้เลยสายแล้วอะไรประมาณเนี้ยพี่ก็เลย โอเค น้องพี่ยังไม่ได้ตรวจงั้นก็ต้องต่อไปถูกแล้ว แต่ถ้าน้องพี่อะตรวจแล้ว พี่ก็จะได้สามารถโทรมาบอกน้องว่าเฮ้ย you วิ่งเข้ามาเลยนะ ไม่ต้องต่อแล้วอะไรประมาณนี้ แล้วพอพี่เดินกลับไปปลายแถวอะระหว่างทาง พี่ก็ยังเห็นอยู่ว่าแบบมีน้องที่ยังติดสติกเกอร์อะแต่น้องอะไม่รู้ว่าเข้าได้แล้ว น้องก็ยังต้องต่อแถวอยู่อะไรแบบนี้ แต่คือแถวหลังๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ยินเพราะว่าอยู่ใต้โรงจอดรถ แต่ว่าพ่อแม่ผู้ปกครองที่อยู่จุดใกล้ๆต้นแถวเนี่ยก็คือใจดีมากเลยนะทุกคน คือช่วยกันตะโกนเลยว่าเข้าได้แล้วคนไหนที่มีสติกเกอร์แล้วเนี่ยก็คือเข้าได้เลย ก็คือให้ความร่วมมือเพื่อที่จะให้เด็กๆทุกคนสอบกันอย่างเต็มที่จริง ๆ ก็ประมาณนี้สำหรับข้อที่สิบที่พี่จะแนะนำ อ่ะพอหมดคาบเช้าไปเนาะคณิตสังคมไทยเราก็จะออกจากห้องมาประมาณตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งหลังจากนั้นเราก็จะกินข้าวทบทวนนู่นนี่นั่นไปใช่ไหมคะ แต่ว่าวันที่สอบอะค่ะวันเนี้ยก็พี่เจ้าหน้าที่บอกว่ากินข้าวข้างหน้าเลย แล้วเที่ยงสิบห้าก็ให้เข้าห้องสอบได้แล้ว เพราะว่าข้างในก็สบาย แต่ว่าในใบตารางจริงๆอะเขาพี่จำไม่ได้ว่าเขาให้เข้าห้องสอบตอนประมาณบ่ายโมงหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่วันจริงอะเจ้าหน้าที่บอกเที่ยงสิบห้าก็เข้าได้เลยอะไรประมาณนี้ สงสัยเพราะเหตุการณ์ตอนเช้ามันชุลมุนก็เลยอนุโลมให้เข้าได้ก่อนเวลา อันนี้จะต้องไปดูหน้างานอีกที แต่ว่าสำหรับตัวพี่ที่พี่แนะนำก็คือเข้าไปสักประมาณบ่ายโมงเนี่ยกำลังพอดี พักตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายโมงแล้วบ่ายโมงอ่ะก็ค่อยเข้าไปน่าจะกำลัง work นะพี่คิดว่าก็ลองดูเอาหน้างานเนาะ พอสอบเสร็จออกมาปุ๊บใช่ไหมไม่ต้องเข้าทวิตเตอร์ไม่ต้องเช็คคำตอบไม่ต้องอะไรเลยนะ ก็คือไปทบทวนวิชาวิทยาศาสตร์อังกฤษเลย เพราะว่าเดี๋ยวยังไงสุดท้ายตอนเย็นเดี๋ยวก็ค่อยเช็คทีเดียวอีกทีจะได้ไม่ต้องพะว้าพะวงทำไม่ได้ทำได้ตัดทิ้งออกไปก่อนถ้าทำได้ก็เก็บไว้เป็นกำลังใจ แต่ว่าถ้าทำไม่ได้ก็คือรีบแบบว่าตัดความรู้สึกอะไรออกไปแล้วก็รีบโฟกัสกับวิชาถัดๆไปเนาะ ประมาณนี้ ส่วนพอบ่ายโมงปุ๊บเข้าห้องสอบบ่ายโมงครึ่งเริ่มทำข้อสอบ ก็ทำถึงสี่โมงอันนี้ต้อง ไปศึกษาด้วยนะลืมบอกว่าเวลาเข้าห้องสอบเก้าโมงเนี่ยจะดูวิชาอะไรก่อนแล้วพอถึงสิบเอ็ดโมงแล้วยังไงต่อเพราะว่าสิบเอ็ดโมงครึ่งเลิกแล้วแล้วก็ควรจะดูฝนให้ดีๆว่าฝนเลขถูกไหมมันมีเพื่อนพี่คนหนึ่งอะเบลอเผลอเผลอฝนคอควายเนี่ยเป็นเลขสี่แต่คือพี่ไม่แน่ใจอันนี้คือไม่ได้พูดถึงสนามสอบเตรียมนะพูดถึงสนามสอบอื่นคือก็คือพลาดเลยนะน้องๆไม่ควรแบบพลาด อะไรแบบนี้นะก็คือต้อง ดูแลตัวเองไม่ให้เบลอแบบว่าฟิตมีสติดีๆก็ประมาณนี้ พอเข้าห้องสอบเสร็จปุ๊บแปดโมงครึ่งนั่งทำไปเรื่อยๆถึงสี่โมงเสร็จแล้วก็ออกมาเนาะก็ประมาณนี้ พอออกมาเสร็จปุ๊บ นี้จะแนะนำนะคะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่มาด้วยรถเนี่ยคือรถติดมากโดยเฉพาะรถที่จอดอยู่ใน อาคารเอ่ออาคารตึกจอดรถอะค่ะ พี่อะตอนปีที่พี่มาสอบใช่ไหมคะ พี่ก็จำได้ว่ารถติดมาก ติด deadlock แบบนานมาก แล้วปีน้องอะปีน้องพี่อะก็คือยังติด เป็นปัญหาที่แก้ไม่ออก แต่พอ รถติดอยู่ตรงพี่อะจอดรถชั้นสี่ที่ตึก แล้วก็คือติดอยู่ประมาณสอบเสร็จตั้งแต่สี่โมงแล้วนะ เจอตัวสี่โมงสิบแต่ประมาณเกือบหกโมงแล้วอะรถยังอยู่ชั้นสี่อยู่เลยอะน้อง คือมัน <laughs> ค่อนข้างเซ็ง แต่พอขับรถวนมาเรื่อยๆอะก็จะเห็นว่าชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเนี่ยคือรถก็คือแบบแทบเกลี้ยงออกไปกันหมดแล้ว ก็คือพี่คิดว่าถ้าจอดชั้นล่างๆได้ก็น่าจะดี หรือว่าถ้าสมมติว่า เตรียมตัวก่อน เตรียมตัวยังไงดีอะเรื่องรถพี่ก็แบบไม่แน่ใจว่าจะมีรถ อ๋อ พี่ว่านะรถที่จอดตรงลานกว้างๆอะตรงที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตึกอะอาจจะออก flow เร็วกว่ารถที่อยู่บนตึกหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ ต้องให้พ่อแม่ผู้ปกครองศึกษาดูนะคะ แต่ว่าถ้าคนไหนชิลแบบว่าสอบเสร็จแล้วไม่ต้องคิดอะไรก็อยู่ในรถ รถติดไป ไม่เป็นไรก็โอเค ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรประมาณนี้ อันนี้คือไม่เกี่ยวกับเรื่องสอบแล้วเนาะ คือพี่เห็นน้องคนหนึ่งอะทวิตเตอร์อะทวิตแล้วก็ตลกมากคือน้องอะพิมพ์ว่าพอเดินออกมาจากห้องสอบปุ๊บเนี่ยเหมือนดาราฮอลลีวูดเลย คือแบบว่าโอ้โห เกือบโบกมือบ๊ายบายแล้ว <laughs> คือตลกมากแล้วพี่ก็เลยถ่ายคลิปมาให้ดูเพราะว่าเวลาที่น้องๆต้องเดินออกจากห้องสอบอะคือจะเป็นเหมือนแบบปูพรมแดงที่น้องๆเดินออกมาแล้วก็ระหว่างทางจะมีพ่อแม่ผู้ปกครองอะยืนขนาบเลย แล้วน้องๆก็คือเดินออกมากัน เดี๋ยวจะให้ดูคลิปน้องๆหลายคนก็คือแบบว่าพี่เห็นเดินออกมาแบบว่าเขินอะไรประมาณเนี้ย
ส่วนผู้ปกครองท่านใดนะครับที่เดินทางนะครับ ไป สนามหลวงนะครับ มนะครับ นะครับรถตู้ฝั่งตรงข้ามนะครับ บี ที เอส จตุจักรนะครับ ตีขึ้นด่วนในนะครับ ส่วนรถตู้นะครับสามคันหลังนะครับจะเป็นของสายรังสิตนะครับ สายรังสิตนะครับ ส่วนสนามหลวงนะครับ สนามหลวง และมบางรังสิตบางแคนะครับ อยู่ที่ใต้
ค่ะ ก็สำหรับคลิปรีวิววันสอบจริงเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาประจำปี หกสิบสาม ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ฝากถึงน้องๆนะคะ ทุกๆคนนะคะ พี่เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องท้อนะ เราทำดีที่สุดแล้ว ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าพี่ในคลิปนี้ ถ้าสมมติให้ข้อมูลผิดพลาด หรือว่าตรงไหนผิดพลาดไปก็ขอประทานอภัยมาณที่นี้นะคะ น้องๆสามารถคอมเมนต์ติชมได้เต็มที่พี่เปิดทุกคอมเมนต์นะคะ เปิดใจกว้างหรือว่าถ้าอยากเมาส์ก็คือเมาส์คุยกันได้พี่เห็นใน Twitter ก็คือตามหาคนนั้นคนนี้ที ถ้าสมมติพี่ช่วยหาว้าวใครได้พี่ก็จะช่วยหานะคะ ก็สำหรับคลิป เอ่อถัดไปนะคะ ถ้าน้องๆอยากให้พี่ทำอะไรนะคะ หรือว่า มีใครที่มีไอเดียดีๆ หรือว่าอยากให้พี่รีวิวนู่นนี่นั่น ยังไงอะไรยังไงแพทย์รังสิต หรือว่าตอนเรียนอยู่ที่เตรียม หรือว่ากิจกรรมต่างๆ น้องๆก็คอมเมนต์มาได้เลย แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะทำให้นะคะ บ๊ายบาย